ฮัลโหลฮัลโหลครูจ๋าพาเรียนมาแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนค่ะครูจ๋าพามาดูเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนสูตรสารประกอบไอออนิกค่ะ คลิปนี้เคยสอนไปแล้วนะคะ และวันนี้ค่ะเอามา retake อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับพี่น้องชาววิทยาศาสตร์กายภาพโดยเฉพาะเลยนะคะ ว่าการเขียนสูตรสารประกอบไอออนิกนั้นนะคะ มันมีหลักการเขียนได้อย่างไรนะคะ คลิปนี้ครูจะทำออกมาแบบง่ายๆ เข้าใจรวดเร็วจริงปะ ไปดูกันค่ะทุกคนโม้หรือเปล่าครูจ๋าการเขียนสูตรสารประกอบไอออนิกอะไรมันจะเข้าใจง่ายแล้วก็รวดเร็วขนาดนั้นนะคะ ตามมาดูสิเด็กๆคะนะคะ ในการเขียนสูตรสารประกอบไอออนิกนั้น อันดับแรกหนูก็ต้องทำความรู้จักกับตัวของมันก่อนค่ะลูกว่า เอ๊ะอีเจ้าสารประกอบไอออนิกเนี่ยมันเกิดจากธาตุอะไรกันบ้างนะคะ โดยที่ครูจ๋าทำมาให้พวกเราดูฉบับแบบว่าง่ายๆมากๆเลยมาดูกันนะคะ สารประกอบไอออนิกไอออลูกไอออมันก็คือไอออน ไอออนคืออะไรไอออนก็คือประจุ ประจุมีกี่ชนิดล่ะ มี 2 ชนิดก็คือประจุบวกหรือไอออนบวกนะคะ และประจุลบไอออนลบค่ะ โดยที่นะคะไอ้เจ้าประจุบวกหรือไอออนบวกเนี่ยนะคะ มันก็คือมาจากธาตุโลหะอ่ะเนาะธาตุมาแล้วนะ ไอออนลบค่ะมาจากฝั่งของอโลหะ ครูจ๋าครูจ๋าอะไรคือธาตุโลหะอะไรคือธาตุอะโลหะล่ะนะคะ มาทบทวนกันก่อนเนาะก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เพื่อความเข้าใจมากขึ้นค่ะนะคะ เด็กๆคะอันนี้คือตัวตารางธาตุตารางธาตุของเราถ้าดูในหนังสือนะ อันนี้ คล้ายๆกันนะคะครูจะใช้สีคล้ายกับหนังสือเลยเพื่อให้พวกเราจำเป็นรูปแบบสีได้ง่าย ๆ ดังนี้ค่ะ อันดับแรกหนูเห็นสีเขียวนี้ไหมลูกหรือสีเขียวทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะพวกนี้คือโลหะนั่นเองค่ะโลหะเกิดประจุอะไรนะเมื่อสักครู่ประจุบวกถูกไหมและฝั่งสีฟ้านี้ค่ะหรือสีฟ้านี่คืออะโลหะอะโลหะคือพวกประจุลบนั่นเอง เด็กๆมาดูกันค่ะว่าไอออนบวกกับไอออนลบนะคะที่เกิดขึ้นจากฝั่งของโลหะและอโลหะนั้นเกิดขึ้นจากอะไร ฝั่งโลหะนะคะเขาจะชอบให้อิเล็กตรอนออกไปค่ะลูกเมื่อให้อิเล็กตรอนอิเล็กตรอนประจุเป็นลบนะคะ ดังนั้นตัวเขาก็เลยเกิดไอออนบวกค่ะ ส่วนฝั่งของอโลนะคะอโลค่ะนะคะ ชอบที่จะรับอิเล็กตรอนเข้ามา เมื่อรับก็เลยเกิดไอออนลบนั่นเอง ทีนี้แต่ละหมู่ของตารางธาตุของเรานะคะ จะมีวิธีการสังเกตยังไงว่าแต่ละตัวนั้นมันเป็นประจุบวกเท่าไหร่ เป็นลบเท่าไหร่ ดังนี้เลยค่ะครูจ๋านำมาให้พวกเราจำได้ง่าย ๆ เลยค่ะลูกประจุบวกหรือฝั่งของโลหะเขาจะบวกตามหมู่เลยนะคะ ได้แก่หมู่ 1A เป็นบวก 1 2A บวก 2 3A บวก 3 อันนี้หลักการจำง่ายๆนะ เอาไปใช้ได้เลยค่ะลูกนะคะ ฝั่งของอโลหะนะคะอโลหะครูจะพูดถึงหมู่ 5 ค่ะ หมู่ 5 ได้แก่ลบ 3 หมู่ 6 ลบ 2 หมู่ 7 ลบ 1 นะคะ ทีนี้เข้าสู่ การคิดแล้วค่ะนะคะว่าเราจะเขียนสูตรทั่วไปของสารประกอบไอออนิกได้อย่างไร ทุกคนคะมีอยู่ 3 ข้อค่ะ ข้อแรกเขียนไอออนบวกไว้หน้า โอ้ง่ายเลยนะคะ ตามมาด้วยไอออนลบค่ะ ในที่นี้คือเขียนชื่อธาตุนะลูกธาตุที่เป็นไอออนบวกก็คือธาตุโลหะธาตุที่เป็นไอออนลบก็คือธาตุอะโลหะค่ะ สุดท้ายคูณไขว้ประจุ มาดูสิ3ข้อทำตามง่ายๆได้อย่างไร มาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างค่ะนะคะ ให้มาแค่3ข้อ มาดูซิว่าเราจะทำถูกหรือเปล่า อันดับแรกหาไอออนค่ะ หาไอออน หาตัวช่วยให้ด้วยจ้า ตารางธาตุมาเลยค่ะ Na Na อยู่ที่ไหน อยู่ที่นี่ อยู่หมู่ 1 เพราะฉะนั้นประจุเขาเป็นบวก 1 คลอรีน คลอรีนอยู่ที่ไหนคะ อยู่นี่จ้า ประจุเป็นลบ1ทำไมอ่ะ ก็นี่ไงนางอยู่หมู่ 7 ถูกปะนะคะ เพราะฉะนั้นประจุเป็นลบ1ถัดไปค่ะนะคะ ไอออนบวกอยู่หน้าแล้วนะคะ
ไอออนลบอยู่หลัง
คูณไขว้ประจุอ้อก่อนคูณไขว้ทุกคนครูจะลืม ขอโทษ ขอโทษ คือพอโจทย์ให้ตัวไอออนบวกกับไอออนลบมาถูกไหมหนูหาไอออนเสร็จแล้ว ให้หนูเอาตัวรูปธาตุอะค่ะ ธาตุมีธาตุอะไรบ้าง เอามาเขียนต่อกันไว้ก่อน โอเคไหม ในที่นี้คือ Na กับ Cl เอามาเขียนไว้ จากนั้นคูณไขว้ลงมาทีละตัว ประจุบวกคูณไขว้ลงมาฟรืบฝั่งนี้ค่ะนะคะพอคูณไขว้ลงมาเอาเลขที่หนูคูณไขว้เนี่ยมาห้อยตัวที่หนู สลับเข้ามาเห็นไหมอันนี้คือบวก 1 มาฝั่งนี้แสดงว่า Cl ต้องห้อย 1 แต่บังเอิญถ้าเป็นเลข1อะค่ะเราจะไม่เขียนเลขห้อยนะคะ อันนี้คือห้อย 1 โอเคปะนะคะ ไปดูคลอรีน คลอรีนประจุเป็นลบ1เพราะฉะนั้น Na ของเราก็ต้องห้อย 1 บังเอิญ1ต่อ1นะคะ เราก็เลยไม่เขียนเลขห้อยอะคริไปดูข้อ 2 ค่ะ Ca Ca อยู่นี่ลูกนะคะ Ca อยู่หมู่ 2 ประจุก็เลยเป็นบวก 2 ค่ะ ฟลูออรีนนะคะ ฝั่งนี้จ้านะคะ ประจุเป็นลบ 1 เอาธาตุมาเขียนเรียงจาก Ca และ F จากนั้นคูณไขว้ประจุลงมาฟรืบเห็นไหม2ตัวนี้มันจะต้องมาห้อยฟลูออรีน เพราะฉะนั้นฟลูออรีนของเราเลยห้อย 2 นะ แต่เด็กๆค่ะครูจะเอาแค่ตัวเลขมานะ ไม่เอาประจุบวกกับลบมา เพราะฉะนั้นฟลูออรีนห้อย 2ยังไม่จบนี่เรายังไม่คูณไขว้ตัวประจุลบไป ประจุลบ 1 นะคะไขว้มาค่ะ Ca ห้อย 1นะคะห้อย 1 ห้อยไหมไม่ห้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้เป็นแคลเซียมฟลูออไรด์ค่ะ ไปดูข้อที่ 3 Al หา Al กันหน่อย Al อยู่หมู่ 3 จ้านะคะ เพราะฉะนั้นนางเป็นบวก 3 ค่ะลูก 3 บวกบวก 3 เขียนได้นะคะซัลเฟอร์ค่ะซัลเฟอร์ S นะคะอยู่หมู่ 6จ้ะเป็นลบ 2 จากนั้น Al กับ S นำมาเขียนค่ะ เขียนเสร็จแล้วคูณไขว้ประจุฟรืบ3 ลงมาห้อยอะไรลูก ห้อย S และ 2 ฟรืบไปห้อย Al นะคะ เพราะฉะนั้น Al ตัวนี้ห้อย 2 ซัลเฟอร์ห้อย 3 อลูมิเนียมซัลไฟด์ค่ะ กริ๊ง <laughs> 3 ข้อเป็นไงทำถูกไหมใครทำถูกปรบมือรัวๆ ไปดูตัวอย่างถัดไปค่ะในกรณีที่ไอออนตัดกันได้เอ๊ะไอออนตัดกันได้ ใช่ค่ะมีบางกรณีนะคะไอออนสามารถที่จะตัดกันได้อย่างไรล่ะนะคะยกตัวอย่างเช่นข้อที่4หนูเห็นไหมประจุบวก2กับลบ2 2ต่อ2อะค่ะมันสามารถทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้ถูกไหมอัตราส่วนอย่างต่ำก็คือหาตัวเลขไปหารให้มันเป็นเลขที่ต่ำที่สุดเพราะฉะนั้น2ต่อ2มันก็คือ1ต่อ1การที่หนูจะเขียนแบบนี้อันดับแรกเขียนเหมือนเดิมคือเอาธาตุมาเขียนไว้ก่อน ขั้นที่2ค่ะนะคะก่อนที่หนูจะคูณไขว้ประจุให้หนูทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำก่อน ถ้ามันเป็นเลขตัวเดียวกันนะมันก็คือ1ต่อ1ค่ะลูกนะคะตัดกันได้เลยค่ะนะคะทีนี้คูณไขว้ลงมา1ต่อ1นะคะมันก็คืออะไรนั่นเองคะอันนี้เหลือ1ซัลเฟอร์ของเราก็เลยเป็นห้อย1ค่ะและตัวนี้ค่ะตัดกันไปแล้ว1นะคะ Mg ก็ห้อย1กลายเป็นแมกนีเซียมซัลไฟด์แค่นี้เองไปดูข้อ2ข้อ2นะคะหรือข้อที่5ของเราค่ะอลูมิเนียมเป็นบวก3ไนเตรตขออภัยค่ะไนโตรเจนไนโตรเจนนะคะไม่ใช่ไนเตรตค่ะลูกไนโตรเจนเป็นลบ3นะคะมันเป็นบวก3กับลบ3มันสามารถตัดกันได้ใช่ไหมอันดับแรกนะคะเขียนไว้ก่อนเขียนไว้รอลูกอลูมิเนียมกับไนโตรเจนนะคะจากนั้นทำการตัดไอออนให้เหลือ1ต่อ1คูณไขว้มาฟืบ N ก็ห้อย1ค่ะคูณไขว้ไปอลูมิเนียมก็ห้อย1มาดูข้อ6กันค่ะเด็กๆคะนะคะสำหรับข้อ6นะคะข้อ6เป็น Pb 4บวกค่ะกับ S 2ลบนะคะทุกคนขาเห็นแบบนี้ทำเหมือนเดิมก็คือทำไมคะเขียนจ้านะคะ Pb กับ S เขียนไว้รอเลยค่ะนะคะจากนั้นไปดูไอออนเขาสินะคะเด็กๆไอออนนะคะเป็น4บวกกับ2ลบเราสามารถทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำก็คือนำ2ไปตัดได้เป็นอะไรลูก4ต่อ1จากนั้นคูณไขว้ฟึบ S ห้อยอะไรคะห้อย2จ้าส่วน PB ไขว้ลงมาฟึบ PB เป็น1เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะสามารถเขียนสูตรทั่วไปของสารประกอบไอออนิกกันได้แล้วจ้า อันนะมีอีกหนึ่งกรณีนะทุกคนกรณีที่มีกลุ่มไอออนเอ๊ะกลุ่มไอออนดูยังไงล่ะคะเด็กๆคะกลุ่มไอออนมันจะมีตัวธาตุ2ตัวเขียนคู่กันค่ะเช่น N นะคะกับไฮโดรเจนค่ะไนโตรเจนไฮโดรเจนตัวพิมพ์ใหญ่กับตัวพิมพ์ใหญ่รวมกันอย่างเงี้ยเราเรียกว่าเป็นกลุ่มไอออนนะคะลูกวิธีการสังเกตค่อยๆดูไปค่อยๆใช้ไปเดี๋ยวหนูก็คล่องเองค่ะนะคะ อันนี้เราเรียกว่าแอมโมเนียมไอออนค่ะ ประจุเป็นบวก1ค่ะลูก ไนเตรตไอออนเห็นไหม N ใหญ่กับ O ใหญ่นะคะ อยู่ด้วยกันค่ะ เป็นกลุ่มไอออนนะลูก ชื่อว่าไนเตรตไอออนค่ะ CN ค่ะไซยาไนด์นะคะ OH ลบ อันนี้คือไฮดรอกไซด์ค่ะนะคะ SO4 2 ลบ โอ้ กลุ่มไอออนนี้เยอะเนาะ มีทั้งซัลเฟอร์ มีทั้งออกซิเจน ห้อยด้วยนะคะลูก กรณีแบบนี้นะคะ ก็เหมือนกันค่ะ เวลาหนูสังเกตนะคะ หนูก็สังเกตว่าเขาคือซัลเฟอร์กับออกซิเจนมาอยู่ด้วยกัน ประมาณนี้ค่ะลูกนะคะ ซัลเฟตไอออนค่ะ คาร์บอเนตไอออน ฟอสเฟตไอออน ถ้าเจอแบบนี้เราจะเขียนได้ยังไง มาดูสิจ้าลูก อ่ะ ให้ตัวไอออนบวก ให้ไอออนลบ วิธีการเหมือนเดิมสิ เด็กๆขาเห็นแบบนี้ หนูเอาธาตุและกลุ่มไอออนมาเขียนเรียงไว้เหมือนเดิม ในที่นี้คือโซเดียมกับ SO4 สังเกตดีๆ SO ห้อยอะไร เอาเลขห้อยมาเขียนด้วย โอเคไหม นี่คือการเขียนกลุ่มไอออน มันมาเท่าไหร่ เอามันมาเขียนให้หมดค่ะลูกนะคะ ส่วนใหญ่ทุกคนจะเขียนแค่ S กับ O แต่ลืมเอาห้อย 4 มาเขียนนะคะอ่ะ ถัดไปทำยังไงล่ะคะ คูณไขว้เหมือนเดิมลูก ไขว้ประจุมา อันนี้ประจุเป็น 1 เพราะฉะนั้น SO ของพวกเราห้อย 1 ห้อย 1 ห้อยไหมล่ะ ไม่ห้อย ถัดไปสินะคะ ไปหาที่ประจุของซัลเฟตค่ะ 2 ลบ ไขว้มา Na ของเราต้องห้อย 2 เพราะฉะนั้นเติม 2 ให้ Na ค่ะ ง่าย ไปดูข้อ 7 Ca กับ NO3 เขียนไว้เลยค่ะ เขียนให้ครบ NO ห้อย 3 นะคะ จากนั้นคูณไขว้ประจุมาจากคูณไขว้ 2 ไปหา NO3 เด็กๆคะ อันนี้ก็พึงระวังอีกเช่นเดียวกันค่ะนะคะ พึงระวังคือถ้ากรณีที่เราจะห้อยโดยที่เป็นกลุ่มไอออน เราจะเขียนเลข 2 เลย ไม่ได้ หนูจะต้องครอบวงเล็บก่อน วงเล็บกลุ่มไอออนก่อนนะ แล้วค่อยห้อย 2อ่ะจึ้ง โอเคไหมนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ คูณไขว้ไป Ca ห้อย 1 ห้อย 1 ก็คือไม่ต้องเขียนอะไรอยู่แล้วนะคะ ไปดูข้อ 8 จ้านะคะ อ่ะ อันดับแรกเขียนเขาไว้ค่ะ Ca และ PO ห้อย 4 นะคะ ถัดไปค่ะ คูณไขว้ประจุฟืบ PO4 ห้อย 2 อย่าลืมก่อนห้อยใส่วงเล็บแล้วค่อยห้อย 2 ให้เขานะคะ จากนั้นค่ะยังไม่จบนะ ตัวนี้ 3 ค่ะ คูณไขว้ลงไป เพราะฉะนั้นแคลเซียมต้องห้อย 3 นะคะ ลูกกลายเป็นแคลเซียมฟอสเฟตนะคะ ข้อ 9 ค่ะ เจอบวก 2 ลบ 2 เด็กๆ ประจุเหมือนกัน ทำไมก่อนคะลูกนะคะ ก่อนที่จะตัดประจุไปเขียนก่อนเนาะ เอาธาตุไปเขียนก่อน แคลเซียมซัลเฟตนะคะ ตัดประจุค่ะ ให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้เป็น 1 ต่อ 1 เพราะฉะนั้น 1 ต่อ 1 นะคะ ไม่ต้องเขียนเลขอะไร โอเคค่ะทุกคนคะสำหรับวันนี้ครูจะพาดูพาทำนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเขียนสูตรสารประกอบไอออนิกแบบง่ายๆนะคะ ง่ายจริงปะนะคะ ทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เจอกันใหม่เกี่ยวกับเรื่องของการอ่านชื่อสารประกอบไอออนิกจากสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ